เป็นอย่างนี้สักเนี่ยนะมาหาเงิน หาเงินอีกเบิดตี
มามัดใจกับกู
ตายดีเลยนะโคตรใช่
แค่นี้
เรียน
ครับบรรยากาศนะครับหลวงปู่ยังนะ <laughs> นะครับเด้อ หลวงปู่ผ้าขาวนะครับนะ
เราไม่ได้ครับ
นะครับอยู่ หม่องภูเขาควายนะครับ เวียงจันทน์ สปป.ลาวนะครับ
แก้วไป เอาสุขเจริญ
พาเจลินมาเบิงนะครับ เจลินมาสูตรของนำนะครับเด้อ เป็นสิริมงคลแก่ทุกคนนะครับเด้อ FC ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ สวัสดีครับ